สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ ก็ ตอนนี้พักข่าวครับ ก็จะเปิดเผยชีวิตให้ดูนะครับ ว่าตอนเราพักครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก่อนเข้ารายการเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
หิวข้าวครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
ก็จาก
ทำอย่างนี้บ่อยๆนะ
ทำอะไร
ทำอย่างนี้บ่อยๆ
อ๋อใช่
เป็นกิจวัตรเขาเรียกว่าเป็นกิจวัตร
หลายคนไม่รู้ว่าเราทำอะไร ตอนสามสิบ
usually usually
สามสิบนาทีเราทำอะไรกันบ้าง เราก็จะพาไปดู
คลิปนี้จะยาวสามสิบนาทีนะครับ
ถูก
เฮ้ย ยาวไป ยาวไป เดี๋ยวจะซอยนะฮะ
ซอยตัด
ใช่
ก็เนี่ยครับ เสร็จออกมาจากอสมท เราก็ต้องพึ่งรถพี่ดอดนะครับ ไอ้
ใช่ครับ
คันขาวๆเนี่ย
อันนี้เองครับ
คันนี้ป่ะ
อันนี้ครับ
อ๋อคันนี้เหรอครับ
เราเล่นครับ
ถุย <laughs> อันนี้นะครับ เพื่อออกไปสู่ข้างนอก
ออกไปสู่ ปกตินะ
อ่าโอ้ขึ้นมาบนรถแล้ว
เราก็จะเดินทางนะครับ กลับบ้านสิครับ
ยังครับโอ้โห
เอาเหรอ อยากกลับบ้านซะละ
จัดมาชั่วโมงเดียว เอาตังค์ไหม
เอาไหม เอา
เอาสิ
เอา
ไม่มีที่ตั้งอีก เออ ดีตรงนี้แหละ ถือก็ได้
ครับ เราก็จะกินข้าวกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็จะอุดหนุนนะครับ เป็นลูกค้ารายหลักของ สปอนเซอร์รายใหญ่ของเซเว่น อสมท
ใช่ครับ ขอบคุณเอ่อ
เราเป็นสปอนเซอร์เราเป็นสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เขาด้วย เราไปจ่ายให้เขาตลอด
เราไปจ่ายเขา
จ่ายเขาตลอดตลอดเลยทีเดียว
เราจะรอด
Move your body out on the floor. Put your troubles aside and start living. Anybody can let go. Throw away all your problems, 'cause right now it's party time.
ปกติเราจะกินอะไรครับ
เอ่อ หลักๆที่ขาดไม่ได้
อืม ไฮโซ
อ่าบำรุง
โซ ผมนะฮะ ที่ผมกินทุกเช้าก็คือ
โอ้ในก้อน
นี่ฮะ เพื่อสุขภาพ
แบบเค็มด้วย
โอเค
พวกขาดไอโอดีนหรือไง
อยากจะฝากบอกคุณตันนะครับว่าผมชอบทานดับเบิลดิงนะครับ
ครับ
นี่แหละฮะ
อยากเป็นพรีเซนเตอร์อีกแล้ว
ขอบคุณสำหรับการ tie-in ในคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งที่เราจะ ไปกันบ่อยๆก็เราจะไปกันที่หนังสือนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปฏิทิน
ปฏิทินอะไรวะ
ให้ทายสิครับว่าจะหยิบเล่มไหนก่อน ทายหยิบเล่มไหนก่อน ผมเห็นคำว่าผมเห็นคำว่าแม็กครับ ผมเห็นคำว่าแม็กและเหลือว่าเมียน้อยครับนี่อะไรครับโอ้โหอะไรเนี่ยฮะเมียน้อยใช่ นี่ครีใช่ไหมนี่ครีนะใช่ฮะสวยเนาะ ครีเห็นไหมของครีฮะของเซ็กซี่เป็นไฮโซนี่ก็ชอบครับเพราะคิวชอบเพราะเพราะคิวชอบเยอะเยอะเยอะกับปลา ผมไม่ตกปลา บาปกรรมคิวชอบเยอะเอาไปเยอะไม่เยอะ แต่บางทีคิวก็บางทีคิวก็เป็นเหมือนกันอะไรคิวเป็นอะไรนะอะไรคิวชอบคันคันอะไรคันในร่มผ้าไม่ใช่นางเงือกว่าตัวอะไรวะเนี่ยไม่พี่ดอพี่ดอลงหนังสือเหรออะไรครับเฮลบัตเอ้ยไม่ใช่จะบอกเฮลบัตดี้ไม่ใช่เฮลทูเดย์เฮ้ยพี่ดอนอะ เฮ้ยนี่มันโห ใช่ไหมยามาชิตะป่ะใช่ใช่ยามาชิตะยามาชิตะ
เราก็จะแวะมามุมนี้บ่อยๆ ถามว่า
ซื้อไหม
เราซื้อไหม
Now everybody put your hands in the air, say yeah, yeah, yeah. Girl, I wanna, yeah, yeah.
แล้วมาแล้วโอ้โหเหมือนถ่ายรายการเทลชวนชิมเลย
นี่ของใครครับ ของผมใช่ไหมครับ
เหมือนกันแหละครับผมว่า
เอาบะหมี่ใช่ไหมครับเหมือนกันไหมครับพี่ เหมือนกันเลย
แวบ นี่ น่ากินน่าน่ากินน่า นะครับ เมื่อกี้อาจจะตัดไปนิดนึง
ครับ
เรา
อิ่มแล้วครับ
กินเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็
อิ่มเรียบร้อย
กลับมาถึงอสมท
ถูก
อิ่มเรียบร้อยเหรอ เรายังกินแซนด์วิชอยู่เลย
แล้วก็ก่อนจะเข้าตึกนะฮะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ เราก็จะ สูดกลิ่น
No comment ครับ
นี่
เข้าสู่ตึกอสมทนะครับ ผมก็จะเดิน ไปขึ้นลิฟต์กัน
เป็นอย่างนี้ครับกิจวัตรประจำวันของดีเจ
เอออย่าบอกของดีเจนะครับ อาจจะเป็นกิจวัตรของเราสองคนก็ได้
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ จะเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะว่า สบายๆนะครับ
นี่อยู่ในลิฟต์นะครับ
เออ
เราจะไม่เปิดเผยชั้นนะครับว่าเราอยู่ชั้นไหน
ไม่เปิดเผยครับ เพราะว่ามีชั้นเดียว
ใช่ บ้าเหรอมีชั้นเดียวจะขึ้นลิฟต์ทำไม อ่า เอาละครับใกล้จะสิ้นสุด
อันนี้เป็นห้องของปลอมนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรของจริงเลยฮะ
เป็นห้องดาวเทียม คุย ห้องจัดเราแล้ว แล้วครับสิ้นสุดการเดินทางนะครับ จากการพักครึ่งชั่วโมง ของเรา
ครับ
ไปกินข้าวกันมา
ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชม Dot Q The Adventure ครับ
The Adventure The Adventure มากๆแค่นี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันครับ บายบุยบุย บุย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 
เอ๊ะ อ๋อ เฮ้ย มีทองด้วย ดูมีตังค์ สวัสดีครับ มารยาทดีบาย
Girl, I wanna see you tonight. Girl, I gotta, I gotta see you tonight. Yeah. Let me see your hands.